อยากไปทำธุรกิจสปาที่ต่างประเทศใช่ไหม ไม่ยากเลยเราช่วยได้ ตั้งแต่มีพระราชบัญญัติสถานประกอบการเพื่อสุขภาพปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เนี่ย สิ่งที่เพิ่มมาเลยแล้วก็เข้มมากเลยนะตอนนี้ หนึ่ง ถ้าคุณจะไปประกอบอาชีพหรือทำธุรกิจสปาที่ต่างประเทศ คุณต้องมีพนักงานที่เรียนจบหลักสูตรมืออาชีพ ห้าร้อย ชั่วโมง จากสถาบันที่รับรองจากกระทรวงต่างประเทศ เพื่อออกใบประกาศที่สามารถขึ้นทะเบียนสบสได้ และกระทรวงต่างประเทศรับรอง สอง ตัวหรือตัวคุณเองต้องจบหลักสูตรมืออาชีพ ห้าร้อย ชั่วโมง จากสถาบันที่กระทรวงต่างประเทศรับรอง เพื่อให้ใบประกาศของคุณได้รับการสแตมป์ตาครุฑของกระทรวงต่างประเทศ แค่นี้ ธุรกิจสปาของคุณก็สามารถดำเนินการได้ที่ต่างประเทศ แต่สิ่งที่สำคัญเลย มีไม่กี่สถาบันที่จะสามารถผลิตนักเรียนหรือนักธุรกิจ หลักสูตรสปามืออาชีพ ห้าร้อย ชั่วโมงได้ The Magic Academy เป็นหนึ่งสถาบันที่สามารถผลิตนักเรียนออกไปทำธุรกิจหลักสูตรสปามืออาชีพ ห้าร้อย ชั่วโมงได้ และกระทรวงต่างประเทศรองรับ ฉะนั้นใบประกาศของคุณถูกต้องแน่นอน ได้รับการสแตมป์ตาครุฑจากกระทรวงต่างประเทศ กระทรวงศึกษาธิการรองรับ กระทรวงแรงงานรองรับ และกระทรวงสาธารณสุขรองรับ เริ่มต้นความถูกต้องตั้งแต่แรกเพื่อไปประกอบอาชีพและทุกธุรกิจทางด้านศาสตร์นวดและสปา ได้อย่างถูกต้อง ที่ The Magic Academy นะคะ